พี่นิกกี้ มีอะไรติดฟันปะ
ไหนน้อง ไหนน้อง ไหนดูสิ มาดูสิไหน ไหน แคปชั่นไม่รู้แคปมูมันแน่ดอเอ้ย แคปมูแคปมี่แคปตุยมาแล้วตาแหม่มแยก แคปชั่นไม่รู้แคปมูมันแน่ชุดเบอร์ แคปมูแคปมี่แคปตุยมาแล้วตาไอ้ยาหัวครอกครอกแม่ม